สวัสดีครับชาว ITCOOLGANG แล้วก็บีได้บอร์ดนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัวนี้ Redmi Note เจ็ด หรือ Redmi Note เจ็ด นั่นเองครับ อ่ะ เพื่อไม่เสียเวลามาแกะกันเลยดีกว่า เมื่อกี้บอกว่าแกะกันเลยนะฮะ แต่ขอทำความรู้จักกับสเปคนิดนึงนะฮะ ก็ข้างหลังของมันก็จะมีสเปคคร่าวๆนะครับ Redmi Note เจ็ด จะมีแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้ขุมพลัง Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ เอ๊ะ มันตัวเดียวกับ เอ ทู โอเค หน้าจอ หกจุดสาม นิ้วเป็น Notch นะฮะ อยู่ด้านบน มีกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซลเป็นกล้องหลัก แล้วก็ ห้า ล้านพิกเซลเป็นกล้องตัวที่สองใช้ depth นะครับ เป็นการใช้ depth ละลายหลัง แล้วก็มีฟีเจอร์ชื่อว่า Super Pixel ถ่ายภาพกลางคืนมาได้ดีแน่นอน สำหรับรุ่นที่เอามารีวิวนั้นจะมีความจำอยู่ที่แรม สี่ กิก ความจำในตัว หกสิบสี่ กิก สีดำ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่สีดำหรอกครับ มันจะมีสีอื่นด้วย แล้วก็ความจำจะมากกว่านี้ แต่ภายในกล่องมีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูเลยดีกว่านะครับชึบข้างๆก็จะเขียนว่า global version ต้องสังเกตว่าถ้าเป็น global version คือคุณจะใช้ได้กับประเทศไหนก็ได้ในโลกนี้ รวมถึงประเทศจีนด้วยนะ แต่ว่าใครบอกว่า เฮ้ย มันมาช้าจังอะก็เพราะว่านี่แหละครับ ของ global version เนี่ยแหละครับ มันทำได้ช้า อือหือ เหมือนเปิดฝาโลง อันนี้นี่จะเป็นที่จริงจะมีคู่มือแล้วก็จะมีที่แกะซิมแล้วก็ตัวของเคสมาให้นะฮะ แต่เนื่องจากว่าเครื่องที่ผมใส่อยู่นั้น ผมใส่เคสอยู่ ก็เลยทำให้ตัวเครื่องที่ออกมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นติดเลยครับ <laughs> ติดเลยครับท่านผู้ชม อ่ะ โอ้ หลุดออกมาแล้ว นี่คือตัวเครื่องนะครับ Redmi Note ห้า ผมได้ทดสอบประสิทธิภาพค้างเอาไว้นะ อันนี้ก็เก็บไปก่อน อ่ะ ในกล่องมีอะไร นอกจากที่จิ้มซิม ก็จะมีอะแดปเตอร์นะ อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ท่านนั้น เอ่อ สอง เอ นะครับ สอง แอมป์นะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ มาให้ เอ่อ ตัวของที่ช่องเสียบหูฟัง เป็นแบบข้างบนเป็นแจ็ค สองจุดห้า แต่หูฟังจาก Xiaomi นั้นก็รู้สรรพคุณกันดีครับ ไปหาซื้อเอาเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันกับมือถือตัวนี้กันว่าจะมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างนะครับ กับรีวิวต่อไปนี้ หน้าจอของ Redmi Note เจ็ด นะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วอย่างที่บอกไปนะครับ ข้างบนสุดจะเป็น Notch พร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี หน้าจอความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus ถือว่าละเอียดยิบเลยทีเดียวครับสำหรับกล้องและมือถือ ขอบข้างของตัวเครื่องฝั่งขวาจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องและปุ่มปรับระดับเสียงมาให้นะครับ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งจุดกลางพอดีก็คือตำแหน่งที่คุณกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ อาจจะมองยากนิดนึงเพราะเครื่องเป็นเป็นสีดำนั่นเองครับ แน่นอนว่ามือถือตัวนี้ราคานั้นไม่ได้แพงอะไรมากมายนักนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันมีช่องเสียบหูฟังมาให้ แล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วย ถือว่าค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวครับ ด้านล่างของตัวเครื่องประกอบไปด้วยไมโครโฟนของตัวเครื่องแล้วก็ลำโพงนะครับ ส่วนตรงกลางที่เห็นนั้นเป็น ยู เอส บี Type C ซึ่งรองรับระบบ Fast Charging ด้วย แล้วก็ขุมพลัง ตัวนี้ก็ยังใช้เป็น Qualcomm นะครับ ก็ทำให้มันรองรับ Fast Charge สามจุดศูนย์ ได้ด้วย ด้านหลังของเครื่องนะครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล พร้อมกับ แอล อี ดี Flash มีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ ส่วนสติกเกอร์ที่เห็นว่าเป็นช่องใส่ซิม หรือเป็นพวกนี้ครับ เราสามารถแกะออกได้ แต่ทีนี้ไม่แกะเพราะว่าต้องการให้กล้องโฟกัสนั่นเองครับ ข้างล่างจะเปลี่ยนจากคำว่า Mi กลายเป็น Redmi by Xiaomi นะครับ ส่วนที่ยังไม่ได้พูดกับฟีเจอร์นะครับ นั่นคือความปลอดภัยของเครื่อง มันมีทั้งระบบสองระบบได้แก่ หนึ่ง ด้านหลังเครื่อง อย่างที่บอกมันมีสแกนลายนิ้วมือมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ เราเพียงเอาแค่นิ้วแตะปุ๊บเนี่ยชึก ก็ปลดล็อก แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้าไม่พอใจ มีระบบที่สอง คือ Face Unlock กดปุ๊บติดปั๊บอย่างที่คุณเห็นนี่แหละครับ ส่วนวิธี Setting นั้นก็จะเป็น ดังต่อไปนี้ ระบบปฏิบัติการของ Redmi Note เจ็ด นะครับ ก็มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบ และก็ Android Pie จุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของ uh, security ครับ เราสามารถที่จะควบคุมต่างๆได้มีครบทุกสิ่งอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น security scan แบตเตอรี่ uh, usage ว่านี้ต้องการเร่งพลังอะไรเงี้ยครับ ซึ่งแต่ละโหมดนั้นเราก็สามารถเข้าไปดูได้ มันสามารถแยกเป็น second application ได้หรือ ตัวของ second space นะฮะ ที่ต้องการแบ่งพื้นที่เอ่อ test network ว่า network เป็นอย่างไรความเร็วเท่าไหร่เอ่อซ่อมแซมนะฮะ แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายสำหรับตัวตัวนี้ครับ รวมถึง Game Boost ด้วยก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มพลังได้อย่างชัดเจน แน่นอนครับว่ามันใช้งานแบบปัดไปปัดมาอย่างเงี้ยได้สะดวกแล้วก็ลื่นไหลดีใช้ได้นะครับ notification เราก็สามารถที่จะเลื่อนจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็มีส่วนของ setting ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้งานได้ครบถ้วนครบครันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้อ่ะมันไม่มี App Drawer มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนฟีเจอร์ Mi Remote ติดมาให้ เพราะว่าข้างบนเนี้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกว่ามันมีอินฟราเรดใช่ไหมครับ ความจริงมันมีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อ entertainment ความบันเทิงก็จะมีทั้งวิดีโอ นะ แล้วก็ แต่แต่มันก็จะมีแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้มาพอสมควร นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อเรื่องของ Music มาให้นะฮะในเครื่อง ส่วน tool ต่างๆ ครบครันไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัดเสียง นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อวิทยุ เอฟ เอ็ม Radio มีเครื่องคิดเลขนะครับ ให้ดูหน้าตาเครื่องคิดเลขนิดนึง แล้วก็ยังมีเข็มทิศ มีระบบสแกนเนอร์ มี recorder หน้าจอได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าของ Redmi นั้นลูกเล่นครบครันเลยทีเดียวครับ สำหรับในเรื่องของการแสดงผลของภาพนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีสำหรับ Redmi นะครับ แล้วก็มีหน้าจอที่คมชัดแม้จะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับ อย่างที่ สังเกตอยู่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ชอบมันสักเท่าไหร่คือขอบหน้าจอข้างบนและล่างนั้น ดูหนาไปหมดนะครับ ขอบหน้าจอหนาไปนิดนึงสำหรับคนนี้เครื่องนี้ครับ ถ้า ปรับให้มันบางลง แล้วก็เพิ่มหน้าจอเป็น หกจุดสี่ นิ้วก็จะถือว่าดี แต่อย่างไรก็ตามผมว่ามันคือต้นทุนครับ ถ้าสมมติว่ามันขยับทำให้หน้าจอนั้น มี มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ก็อาจจะทำให้ราคามันแพงขึ้นก็ได้ ส่วนกล้องหลังของ Redmi Note เจ็ด จะมาพร้อมกับความละเอียดที่เรียกว่าสุดยอดเลยทีนะครับ เพราะว่ามันจะมาพร้อมกับความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวกกับ ห้า ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นเลนส์ depth นะฮะแน่นอนว่าถ้าผมเอาวัตถุเข้าไปข้างในนะครับ มันก็จะทำงานกับโหมด Portrait นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลื่อนประมาณห่างประมาณ สอง เซนอันนี้เราผมขอลืมวัตถุแล้วกันเนาะ แล้วก็ปึ๊บเข้าไปเนี่ยครับ อ่าถ้ามันขึ้นนะครับ มันก็จะอย่างนี้ครับ มันจะขึ้นคำว่า depth depth effect นะครับ depth effect ประมาณนี้ แน่นอนว่าถ้าผมลองเช่น ในกรณีที่ถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ที่ research อยู่ ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการถ่ายภาพแบบปกติ ก็ยังมีให้เลือกทั้ง เอ ไอ แล้วก็ เอฟเฟกต์ข้างบนที่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดถ่ายภาพกลางคืน มี square มีพาโนรามา มี โหมด pro ซึ่งปรับ ไอ เอส โอ ปรับค่า white balance อะไรพวกนี้ได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเล่นเนี่ยจัดจัดเต็มพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ย แล้วก็สามารถถ่าย short video แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้สุดๆ อยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate อาจจะน้อยไปหน่อย แต่ผมมองว่าเท่านี้ก็เพียงพอ ส่วนกล้องหน้านะครับจะมีความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ วันนี้ผมเออไม่ได้ใส่แว่นก็ไม่เป็นไรครับ จุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของการสามารถถ่ายภาพ portrait แล้วก็มี เอ ไอ นะครับ ทำให้ตัวเครื่องนั้นค่อนข้างดูดี แล้วก็การปรับ Beauty ของมันจะเป็น Level นะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้เลือก ติดเอฟเฟกต์ข้างบน กดปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกข้างล่างนะครับ ก็เรียกได้ว่าลูกเล่นเนี่ย ก็จัดมาให้เต็มพอสมควรแต่ว่ามันสามารถใช้งานถ่ายได้แค่ portrait photo วิดีโอและ short video เท่านั้น ถ้าเข้าคำว่า night แล้วก็ ส่วน square ถ่ายได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเข้า night ปุ๊บ มันจะไปกล้องหลังโดยทันทีครับ ลูกเล่นของกล้องนั้นจากการที่ลอง เอ ไอ ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ถ่ายภาพได้สมบูรณ์แบบครับ ส่วนคะแนน AnTuTu ของ Redmi Note เจ็ด นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คะแนน ถือว่าค่อนข้างดีใช้ได้นะครับ เนื่องจาก ขุมพลังตัวนี้ก็ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างทรงพลัง แล้วก็ทุกอย่างนั้นผมว่าดูดีใช้ได้นะครับ มันก็คือ Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ มาพร้อมกับการ์ดจอ Adreno ห้าหนึ่งสอง แม้ว่าจะเป็นสเปคที่ดูเก่าไปหน่อยเพราะว่ามันใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่ความจริงแล้วเออ มันก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับตัวของ ROM ขึ้นไปทำให้มันดูน่าใช้ขึ้น เพราะว่าตัวนี้ใช้ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ นะครับ แล้วก็ Android Pie อ่ามีสำหรับเครื่องนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้ความจำในตัวอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกความจำแล้วก็แรมนะครับ มีให้อยู่ที่ สี่ กิก ซึ่งมันจะมีรุ่นหนึ่งก็คือแรม อ่า หก กิก แล้วก็ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีในตอนท้ายนะครับว่ามันเข้ามาหรือเปล่า มาพร้อมกับใส่ช่อง เอส ดี card ได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่อ่าสองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ที่จริงอ่ะผมว่ามันใส่ได้มากกว่านั้นแหละ ภาพรวมของมันก็ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน part แบตเตอรี่นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเป็นอย่างไรนะครับ ด้านการเชื่อมต่อ Connectivity นั้นนอกจาก Wi-Fi จะรองรับ ห้า กิกะบิต แล้วก็ Bluetooth นะครับ เวอร์ชันเวอร์ชันไหนล่าสุดแล้ว การใช้งาน จี พี เอส ก็ถือว่าค่อนข้างดี เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้นันนำทางแล้วก็ อ่ามันค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันค่อนข้างบอกพิกัดได้อย่างดี ถ้าเป็นรุ่นเวอร์ชันจีนที่มาขายในประเทศไทย อาจจะไม่สามารถใช้งาน จี พี เอส ได้อันนี้ต้องชี้แจงกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าทำไมมันถึงมาช้า อ่ะต่อไปเราก็มาดูกันว่า มันกินพลังงานแค่ไหน แล้วก็เล่นเกมเป็นอย่างไรครับ อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเกมนั้นมีขุมพลังค่อนข้างดี แล้วก็ใช้งานได้เหมาะสมนะครับ เพราะว่ามันมีโหมดที่ชื่อว่า game mode ซึ่งเรากดจากตรงนี้นะครับ มันจะเป็นติ่งมาปุ๊บคุณสามารถ capture screen นะ ตึ๊บ หรือคุณจะสามารถ record วิดีโอก็ได้ ปิด noti ก็ได้ และก็นี่ครับ Game Boost หมายความว่าเคลียร์แรมปุ๊บ เกมจะลื่นปั๊บนั่นเองครับ ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมแล้วก็เอ่อใครหลายคนที่อยากอยากทำให้ เกมมันลื่นขึ้นก็เคลียร์แรมแต่ว่าบางทีอยู่ในเกมก็เคลียร์ยากใช่ไหมครับ ก็แค่กด ตรงเนี้ยครับ ก็คือเครื่องมันจะเปิดอัตโนมัติ ถ้าเป็นถ้าคุณลงเกมไว้นะฮะ จะกดยากนิดนึง เพราะว่ามันจะไปซ่อนอยู่ในเกม มันจะเป็นเครื่องหมายแบบ เอ่อวงเล็บนะฮะ ในภาพรวมของการเล่นเกมนะครับ ก็ ผมก็มองว่าขุมพลังอย่าง Snapdragon หกหกศูนย์ เอ ไอ อี แล้วก็ในเรื่องของการแสดงผลจากหน้าจอนะครับ มันลงตัวแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมอย่างมากเลยทีเดียวครับ โดยราคาเครื่องคาดว่าไม่น่าจะแพงเกินไปนะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันดีกว่าว่ามือถือตัวนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับกับราคา
สรุปสุดท้ายกับการรีวิว Redmi Note เจ็ด รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้อย่างที่คุณได้เห็นกันไปในรีวิวทั้งหมดนี้นะครับ ราคาของเครื่องบ้างละหลายคนก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเท่าไหร่ เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับรุ่นแรม สามกิก ความจำในตัว สามสิบสองกิก และห้า อ่า ตัวของที่รีวิวอยู่นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ และจบที่แรม สี่กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นมือถือรุ่นแรกที่ประกัน สิบแปด เดือนของ Xiaomi ด้วยครับ ใครที่สนใจอย่าลืมไปจับจองกันนะครับ เพราะว่ามันจะขายแล้วในช่วงปลายเดือนนี้ แล้วก็ พร้อมจับจองแบบออนไลน์หน้าร้านปกติ สามสิบ มีนาคมนะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งหน้า ครั้งนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง bigglive ด้วยนะครับ